เมื่อสักครู่ผมทิ้งท้ายเอาไว้ในการถามอาจารย์ก็คือว่าพอพลังมันมากองอยู่หน้าประตูแล้วณตรงนี้เราเข้าใจตรงกันนะครับว่าประตูนั้นต้องอยู่ในทิศตำแหน่งที่ถูกต้องของแต่ละคนแต่ละบ้านนะฮะ การที่พลังมาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะพาเขาเข้าไปยังไงอุ้มเขาเข้าไปหรือเดินจูงเขาเข้าไปยังไงฮะ
เออพลังเนี่ยจริงๆแล้วมันพร้อมที่จะเดินหน้าเข้า ครับ ตลอดเวลา
อือฮึ
ฮะก็ขึ้นอยู่กับว่า มันเข้าได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นผมแค่เปิดประตู มันก็เข้าไปแล้ว
ถ้าคิดแค่นั้น
อืม
ถ้าสมการมีเพียงแค่เปิดประตูมันก็เข้า
อืม อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับปริมาณพลังที่จะเข้า
แล้วมัน
ว่ามันเข้มข้นมากพอไหมที่จะ เคลื่อนตัวต่อได้
เราจะรู้ได้ไงมันเข้ม
ตรงนี้โอ้โหตรงนี้บอกยาก ก็คือเราเราพูดบอกเปิดประตูพลังก็เข้าแต่เราไม่ได้เรายังไม่ได้คิดถึงไงว่าพลังที่เข้าเนี่ยตกลงเป็นมงคลหรือเป็นอัปมงคล
อืม แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าพลังไหนเป็นพลังมงคลพลังอันไหนเป็นพลังอัปมงคล
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอย่างที่อาจารย์บอกมาแล้วบอกว่าหมิงถางดีประตูถูกทิศถูกตำแหน่งของเรานั่นแปลว่าพลังมงคลมันรออยู่แล้วถูกหรือไม่
อันนั้นส่วนหนึ่ง
อืม
อ่ะอันนั้นเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง สามารถที่จะมั่นใจได้มากขึ้น ว่าที่หน้าที่หน้าประตูของเราเนี่ย มีความเป็นมงคล
อ่ะ